Foru นิยายเสียงสถานีนิยายนอกกระแส ภูมิใจเสนอ Astronomy มหานวดารา นิยาย sci-fi ล้ำยุคของเมเจอร์ทอม ตอนที่ 75 พิภพวานร อเล็กซีจมอยู่ในของเหลวฉุนกึก ในกระเพาะต้นไม้กินคนแป๊บหนึ่ง พอได้สติก็ใช้ดาบทะลวงฟันแหวกลำต้นขนาดหลายคนโอบออกมา ในสภาพเปียกปอนไปทั้งตัว ต้นไม้ต่างดาวสั่นเทิ้มด้วยความโกรธ มันกางดอกแยกเขี้ยวลงมาขบกัดชายหนุ่มเป็นการใหญ่ อาเล็กซีผวาหลบคมเขี้ยวที่เฉี่ยวร่างเขาไปมา พลางถอยกรูดไปหลายก้าว จนสะดุดขาตัวเองเกือบหกล้ม พอตั้งตัวได้ก็ฟันสวนด้วยดาบฉับเดียว ดอกไม้กินคนคอขาดกระเด็นหลุดจากขั้ว ยางสีเลือดพุ่งกระฉูดออกมาแดงฉาน ลำต้นกิ่งก้านที่เหลือหงิกงอเหี่ยวเฉา แล้วโงนเงนไปมาเหมือนสนต้องลม ก่อนจะล้มคลืนฟาดพื้นขาดใจตายคาที่ อเล็กซีเริ่มรู้สึกหายใจติดขัด ไฟฉายบนตัวทยอยดับลงทีละดวงสองดวงจนหมดสิ้น น้ำย่อยต้นไม้กัดกร่อนชุดอวกาศเขาจนเปื่อยยุ่ยขาดรุ่งริ่งไปทั้งตัว ทุกระบบรวมทั้งระบบช่วยชีวิตบนชุดลัดวงจรหยุดทำงานอย่างสิ้นเชิง อเล็กซีหายใจไม่ออกตาเหลือกลาน เขาส่วนเซ ก่อนทรุดลงไปดิ้นทุรนทุรายอยู่บนพื้น ความทุกข์ทรมานที่ได้รับไม่ต่างกับคนกำลังจะจมน้ำตาย พอนึกถึงเพชรตาแมวขึ้นมาได้ เขาก็รีบคว้ามาใส่ปากอมอย่างไม่รีรอ เหลือเชื่อเขาหายใจในที่ไม่มีอากาศ และมองเห็นในที่มืดได้จริงๆ อเล็กซียกมือไหว้ท่วมหัว นึกขอบคุณแม่เฒ่าพันปี ถ้าไม่มีนาง เขาคงต้องเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่นี่เหมือนผู้มาเยือนก่อนหน้านี้ทุกคน เคนชิหนุ่ม ลุกขึ้นเดินบุกป่าฝ่าดงต่อไป กระทั่งถึงป่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้คล้ายต้นงิ้ว ที่สลัดใบจนเหลือแต่กิ่งก้านกับลำต้นที่เต็มไปด้วยหนามแหลมคม อเล็กซีย่ำไปบนใบไม้แห้งที่ทับถมบนพื้นเสียงดังกรอบแกรบ แล้วร้องออกมาคำหนึ่ง เมื่อถูกตาข่ายใต้ใบไม้ดีดผึ่งขึ้นมาห่อตัวเขา และยกขึ้นไปแขวนตรงเตงบนยอดไม้ มีเสียงดังวีดเหมือนคนเป่านกหวีด แล้วพวกวานรต่างดาวก็ปรากฏตัวขึ้น พวกมันวิ่งกรูเข้ามาแหงนดูเหยื่อที่ดิ้นตึงตังอยู่ในกับดัก แล้วกระโดดโลดเต้นกันอย่างคึกคะนอง พวกมันมีหน้าไม้เป็นอาวุธ ไม่มีใครนุ่งผ้าแต่สะพายดาบ และคาดเข็มขัดห้อยกระบอกลูกดอกอาบยาพิษ พอเห็นกลุ่มเป้าหมาย อเล็กซีก็ไม่รอช้า รีบใช้ดาบทะลวงตาข่าย จนตัวเองหล่นตุ๊บลงมา พวกมนุษย์วานรร้องเอะอะโวยวาย ต่างใช้หน้าไม้รุมยิงใส่เหยื่อที่จะหลบหนีกันมือไม้เป็นระวิง เคนชิหนุ่มกระโดดข้ามลูกดอกที่ยิงมาทั้งหมด เข้าไปเตะกวาดใบหน้าคนยิงล้มคว่ำกราวรูดรวดเดียว 4-5 คน ก่อนตีลังกาลงมายืนยกดาบชี้หน้าตวาดขู่เข็น ถ้ายังอยากมีหัวอยู่บนบ่า เอาลูกฉันคืนมาเดี๋ยวนี้ ไม่รู้พวกมันฟังภาษาคนรู้เรื่องหรือเปล่า แต่ทุกตัวชักดาบออกมาพร้อมกัน แล้วฟันใส่คนถามแทนคำตอบทันที การใช้ดาบของพวกกริงต่างดาวเก่งกาจมาก บวกกับความคล่องแคล่วว่องไว ซึ่งเป็นธรรมชาติของวานร อเล็กซีจึงต้องเจองานหนัก กว่าจะล้มมันได้สักตัว ก็แทบหืดขึ้นคอ พอเห็นพวกมันยกโขยงมาอีกหลายสิบ เขาก็ตัดสินใจล่าถอยเข้าไปในป่าใช้ต้นไม้กำบังกาย พวกวานรเถียงกันลงเล้ง ก่อนจะแยกย้ายไปตามล่าเหยื่อที่หนีหลุดมือไปได้ เคนชิหนุ่มรู้ตัวแล้วว่าเขาไม่อาจเอาชนะศัตรูที่เพียบพร้อมทั้งปริมาณและคุณภาพตามลำพังได้ จึงตั้งใจจะไม่ปะทะซึ่งหน้า แต่จะลอบฆ่ามันทีละตัวสองตัวแทน แผนนี้ทำให้ผู้ล่ากลายเป็นผู้ถูกล่าโดยไม่รู้ตัว มนุษย์วานรถูกเคนชิหนุ่มเก็บเงียบตายเป็นเบือทิ้งศพไว้เกลื่อนกลาด สร้างความโกรธแค้นให้พวกมันที่ต้องตามเก็บศพเหลือประมาณ อเล็กซีซ่อนตัวเงียบๆอยู่ตามคาขบไม้ในป่า เหมือนพยัคฆ์ร้ายซุ่มรอตะครุบเหยื่อ พอเห็นศัตรูเดินทะเล่อทะล่าเข้ามาใกล้ เขาก็กระโจนลงไปฟันด้วยดาบเต็มเหนียว แต่วานรตัวนี้หลบทัน มันเป่าปากเป็นเสียงนกหวีดดังก้องป่า แล้วชักดาบเข้าไปพันตูกับเคนชิหนุ่มอย่างเป็นสามารถ เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าคนจำนวนมากกำลังวิ่งตรงเข้ามา อเล็กซีก็รีบหาทางปิดฉากการต่อสู้ เพื่อจะเผ่นไปจากที่นั่นโดยเร็ว วานรต่างดาวตัวเดียวไม่ใช่คู่ต่อสู้ของจอมยุทธเคนชิอยู่แล้ว ไม่ถึงอึดใจ หัวกับตัวมันก็ขาดกระเด็นไปคนละทาง อเล็กซีรีบหนีเอาตัวรอด แต่พวกศัตรูแห่มาถึงพอดี จึงถูกใกล้ยิงด้วยลูกดอกอาบยาพิษไปตลอดทาง เคนชิหนุ่มวิ่งซิกแซกไม่ยอมเป็นเป้านิ่ง ต้นไม้รอบข้างจึงรับเคราะห์แทน ถูกลูกดอกที่ยิงมานับไม่ถ้วน ปักเรียงเป็นตับพุนไปทั้งต้น อเล็กซีวิ่งไปทางไหนก็ถูกศัตรูจำนวนมากดักหน้าดักหลัง สุดท้ายก็ไปจนมุมอยู่ที่ช่องเขาขาดแห่งหนึ่ง ซึ่งตัดขวางภูผาทั้งสองฝั่งให้แยกห่างออกจากกันประมาณ100 เมตร เบื้องล่างเป็นเหวลึกสูงชันน่าเสียวไส้ แถมมีดอกไม้กินคนบานสะพรั่งรองาบอยู่ที่ก้นเหวอีกต่างหาก ใครพลาดตกลงไปแล้วก็โอ้ my god คงนึกภาพออกว่ามันจะสยดสยองแค่ไหน พอพวกขนรุงรังตามมาใกล้ อเล็กซีก็ตัดสินใจวิ่งไปที่สะพานเชือกเก่าๆ ปูด้วยไม้ระแนงผุๆ ซึ่งเป็นหนทางเดียวที่จะข้ามเหวหนีไปอีกฟากได้ เคนชิหนุ่มหกเขมรตีลังกาหลบหลีกลูกดอกพิษไปตลอดทาง กว่าจะขึ้นสะพานหนีไปได้ ก็ใจหายใจคว่ำเป็นที่สุด วานรต่างดาวเห็นดังนั้น ก็รีบแห่ไปที่สะพาน แล้วตามไล่บี้คนหนีไปติดๆแบบไม่ลดละ เมื่อต้องรับน้ำหนักคนนับสิบพร้อมกัน สะพานเชือกเก่าๆ ที่โยกเยกไม่มั่นคงอยู่แล้ว ก็แกว่งไปมาราวกับชิงช้านรกส่งเสียงดังเอียดอาดทำท่าจะพังถล่มลงไป อเล็กซีส่วนเซหัวทิ่มหัวตำ ต้องเกาะเชือกราวสะพานเลี่ยงการทรงตัว พลางสืบเท้าไปข้างหน้าทีละก้าวรักษาระยะห่างเอาไว้ พวกลิงต่างดาวเป็นผู้สร้างสะพานนี้ อุปสรรคที่กล่าวจึงไม่มีผลกับพวกมัน พอถึงกลางสะพาน คนหนีก็ถูกพวกมันไล่กวดเข้าไปใกล้ จนหายใจรดต้นคอ อเล็กซีหันมาอีกที ศัตรูก็บุกเข้ามาถึงตัวแล้ว เขาก้มหัวหลบคมดาบที่ฟันมา แล้วเสือปลายดาบแทงคนฟันหงายท้องตกสะพานร่วงลงเหวไป พวกต้นไม้กินคนกางดอกกันพึบพับ รับอาหารไปเขมือบ แล้วชูดอกกันสลอนรอเหยื่อรายต่อไป ศัตรูที่หนุนเนื่องเข้ามาไม่ขาดสายทำให้เคนชิหนุ่มต้องเข้าเกียร์ถอยหลังสู้พลางถอยพลาง แต่ถอยไปได้แค่ก้าวที่3พื้นสะพานไม้ผุๆที่เท้าเขาทิ้งน้ำหนักลงไปก็หักดังกรอบ ส่งผลให้ตัวเขาตกลงไปห้อยต่องแต่งอยู่ใต้สะพานอย่างไม่เป็นท่า อเล็กซีเกาะเชือกขึงสะพานไว้แน่น พลางโหนตัวยกเท้าหนีพวกดอกไม้กินคนที่ชูคอขึ้นมาไล่งับ และพยายามจะปีนกลับขึ้นไป เขาเอาปากคาบดาบ และใช้มือข้างนั้นเหนี่ยวไม้ระแนงอีกแผ่น เพื่อดึงตัวเองขึ้นบนสะพาน แต่ไอ้พวกกริงกังกรูเข้าไปช่วยกันรุมกระทืบมือที่เกาะบนพื้นสะพานเป็นการใหญ่ หวังจะให้อีกฝ่ายตกลงไปตายโหงตายห่าให้จงได้ อเล็กซีนิ้วแตกเลือดสาด ทนความเจ็บปวดไม่ไหว ต้องปล่อยมือข้างนั้นจากที่ยึดเกาะ ฝากชีวิตไว้กับมืออีกข้างที่ยังเกาะเชือกขึงสะพานไว้แน่น พอเห็นพวกไอ้จอรี่เข้ามายกดาบจะฟันมือข้างที่กล่าวของเขา เคนชิหนุ่มก็บ้าดีเดือด ค่ายดาบออกมาฟันฉับเดียวสะพานเชือกขาดกระเด็นออกเป็นสองท่อน เด้งผึ่งไปฟาดหน้าผาคนละด้านเสียงดังสนั่น อเล็กซีที่เกาะติดซากสะพานมาด้วย เอาสองเท้ายันผนังผารับแรงกระแทกไว้ จึงรอดตายโดยไม่ได้รับบาดเจ็บ ส่วนพวกมนุษย์วานรตกเหวตายเกลี้ยง ต้นไม้กินคนอิ่มแปร่พุงกางไปตามๆกัน เคนชิหนุ่มไต่ขึ้นไปบนหน้าผาอีกฟากอย่างสะบักสะบอม แล้วเดินดั้นด้นค้นหาลูกชายต่อไป หลังจากนั้นไม่นานเขาก็เห็นแสงสว่างวับวามอยู่ไกลๆ พอเข้าไปใกล้ก็พบว่าแสงนั้นลอดออกมาจากถ้ำถ้ำหนึ่งบนยอดเขา ผู้มาเยือนปีนขึ้นไปดูแล้วใจเต้นแรง เมื่อพบว่าถ้ำแห่งนี้คือที่พำนักอาศัยของชนเผ่าวานรต่างดาว ทั้งหญิงชายเด็กและคนชรารวมกันหลายร้อยชีวิตกำลังใช้ชีวิตประจำวันของตนกันไปตามประสา บ้างก็หุงหาอาหาร บ้างก็ซ่อมแซมอาวุธ บ้างก็ร่ำเรียนการต่อสู้และอื่นๆ ข้าวของเครื่องใช้ส่วนใหญ่ทำจากไม้กับโลหะ ไม่มีทีวีตู้เย็นหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าใดๆ มองโดยรวมพวกมันดูล้าหลังพอๆกับมนุษย์ยุคโบราณ ไม่น่าจะมีปัญญาไปลักพาคนถึงดาวอังคารได้เลย เคนชิหนุ่มกระโดดไต่เพดานมองหาลูกชายไปทั่วถ้ำพลางครุ่นคิด หรือว่าที่นี่มีสตาร์เกต ซึ่งทะลุมิติไปที่ไหนก็ได้ ไม่แน่แสงสว่างเจิดจ้าในส่วนลึกของถ้ำอาจเป็นแสงจากสตาร์เกต อเล็กซีมโนไปเรื่อยเปื่อย ก่อนจะไต่ข้ามหัวพวกศัตรูตรงไปที่แหล่งกำเนิดแสง เขาไต่ตามแสงเข้าไปในที่พำนักของหัวหน้าเผ่ามนุษย์วานร ซึ่งเป็นคูหากว้างใหญ่อยู่ด้านในสุด บนเพดานมีหินงอกหินย้อยห้อยระย้าอยู่มากมาย ตัวหัวหน้าเป็นวานรเผือก ขนขาวราวหิมะ มันนั่งบนบัลลังก์เป็นตั่งไม้แกะสลัก รายล้อมด้วยเหล่าองครักษ์คู่ใจ เคนชิหนุ่มสนใจจุดกำเนิดแสงที่อยู่ด้านหลังพวกมันมากกว่า เพราะยิ่งเข้าใกล้ แสงก็ยิ่งเจิดจ้าทำให้ดูไม่ออกว่ามันคืออะไรกันแน่ อเล็กซีอยากรู้ว่ามันคือสตาร์เกตอย่างที่มโนไว้หรือเปล่า จึงตัดสินใจไต่ลัดเลาะไปตามหินย้อยบนเพดาน เพื่อจะเข้าไปดูในระยะประชิด ประสาทหูเจ้าลิงเผือกว่องไวสมเป็นหัวหน้าเผ่า มันหันขวับขึ้นไปมองผู้บุกรุกที่กำลังจะไต่ข้ามหัวมันไป แล้วร้องโวยวาย พร้อมกับยกคันหน้าไม้ยิงใส่ทันที เคนชิหนุ่มใช้ดาบฟันลูกดอกที่กำลังจะปักคอเขาขาดเป็นสองท่อน แล้วกระโจนลงไปฟันคนยิงเต็มเหนียว หัวหน้าเผ่าวานอนสปริงตัวถอยหลังหลบฉาก ปล่อยให้องครักษ์ทั้งสี่กรูเข้าไปรับมือแทน อาเล็กซีโดนสี่ยอดนักรบประจำเผ่ารุมเล่นงาน ต้องทั้งรับทั้งรุกมือเป็นระวิง กว่าจะกำราบปราบพวกมันลงได้ ก็เล่นเอาเหนื่อยและน่วมพอประมาณ เมื่อเห็นลูกน้องมือดีถูกฟันลงไปนอนจมกองเลือดทั้งสี่คน พญาลิงเผือกก็นึกเลื่อมใสศัตรูไม่น้อย มันร้องห้ามพวกริ้วล้อที่เสริมกำลังเข้ามาไม่ให้เอาชีวิตเข้าไปเสี่ยง แล้วพูดภาษามนุษย์กับฝ่ายตรงข้ามอย่างชัดถ้อยชัดคำ เจ้าตัวไม่มีขน ฝีมือไม่เบานี่หว่า คู่ต่อสู้อย่างเจ้ามันหาได้ยากจริงๆ ข้าคันมือคันตีนมานานแล้ว มา มา มาประลองเอาเหงื่อกันหน่อย ประลองป้าแกสิ คืนลูกชายฉันมาเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นฉันจะฆ่าแก แล้วเผาที่นี่ให้ราบเป็นหน้ากลองเลยฮึ่ม อเล็กซียกดาบชี้หน้า และประกาศจุดยืน หัวหน้าเผ่าวานอนทำหน้าชอบกล ก่อนจะผงกหัวท้าทาย งั้นเหรอ ถ้าคิดว่ามีปัญญาทำได้ ก็เข้ามาเลย อเล็กซีทำตาวาวโรด กระโจนเข้าไปฟันซ้ายป่ายขวาอุตลุด วานอนเผือกว่องไวยิ่งนัก มันหลบหลีกแวบไปแวบมาจนดูไม่ทัน แล้วจู่โจมโต้กลับอย่างเหนือชั้น แบบคู่ต่อสู้ไม่ตายก็ต้องมีบาดเจ็บ อเล็กซีโดนไปหลายแผล ถึงโดนไม่จัง แต่ก็เรียกเลือดออกมาได้แดงฉาน พวกเลี้ยวล้อวานอนที่ล้อมวงดูอยู่ถูกอกถูกใจ ส่งเสียงโห่ร้องอวยในกันยกใหญ่ เจ้าลิงเผือกทุบอกตึงตังอวดศักดา แล้วควงดาบเข้าไปฟันศัตรูอีกหลายดาบ จนเลือดสาดกระจาย อเล็กซีเร่งความเร็วการออกดาบอย่างไรก็ฟันโดนแต่อากาศ จึงต้องตกเป็นฝ่ายรับ เพราะโดนฟันอยู่ข้างเดียว เคนชิหนุ่มโดนอีกสองดาบติดๆ แต่รับดาบสามไว้ได้ เขาดันอีกฝ่ายเซถอยหลังไป แล้วตัดสินใจหลับตา และใช้ความรู้สึกจับเป้าแทน พอรู้สึกถึงการเคลื่อนไหว เขาก็ฟันไปที่ตำแหน่งนั้นเต็มเหนียว วานอนเผือกโดนฟันที่ชายโครงเป็นแผลลึกเลือดพุ่งกระฉูด มันเซถอยหลังไปสามก้าวก่อนล้มลงไปนอนบิดตัวอยู่บนพื้น พวกไอ้จ๋อกองเชียร์เงียบกริบ และมองหน้ากันเลิ่กลั่ก เมื่อศัตรูตามไปเอาดาบจ่อคอขู่เข็นนายของมัน บอกมาเดี๋ยวนี้ แกเอาลูกฉันไปซ่อนไว้ที่ไหน เร็วๆอย่าร่ำไร ไม่งั้นหัวแกหลุดจากบ่าแน่ เจ้าพร่ำบ้าอะไร พวกข้าเป็นนายพรานไม่ใช่โจรเรียกค่าไถ่ จะไปลักพาตัวลูกเจ้ามาเพื่อประโยชน์อันใด หัวหน้าเผ่ามนุษย์วานอนตีโพยตีพาย อย่ามาทำไขสื่อ ไอ้ระยำนั่นขนรุงรังเต็มตัว ถ้าไม่ใช่พวกแกแล้วจะเป็นใคร อเล็กซีคำรามลั่น เสือกปลายดาบทิ่มคอคู่กรณีจนบุมเลือดออกซิบๆ ไม่น่าจะเป็นไปได้ ลูกเจ้าอยู่ที่ไหนตอนที่หายตัวไป วานอนเผือกทั้งเจ็บ ทั้งเสียวลูกกระเดือก พยายามหาทางเอาตัวรอด ในป่าบนดาวอังคาร อเล็กซีตอบห้วนๆ และไม่ลดน้ำหนักปลายดาบบนคอศัตรู หัวหน้าเผ่าวานรทำตาเหลือก ร้องโหวกเวกโวยวายลั่นถ้ำ นี่เจ้าบ้าหรือโง่กันแน่ เจ้าดูสภาพพวกข้าสิ ขนาดไฟฟ้ายังไม่มีใช้ แล้วจะมีพาหนะ ข้ามดวงดาวไปลักพาตัวลูกเจ้าได้อย่างไร อเล็กซีทำตาขวางตวาดสุดเสียงหุบปาก ก็สตาร์เกตนั่นไง ที่พวกแกใช้เดินทางไปลักพาตัวลูกฉันมา เขาชี้ที่แสงประหลาด แล้วยัดเยียดข้อหาให้เสร็จสรรพ ประมุขลิงต่างดาว ทำปากยื่นตาถลน เถียงคอเป็นเอ็น สตาร์เกตบ้าอะไรล่ะ นั่นมันหินอัคคี ของวิเศษประจำเผ่าข้า ไม่เชื่อก็เข้าไปแหกตาดูใกล้ๆ หลังจากเข้าไปพิสูจน์ด้วยตาตัวเอง อเล็กซีที่ร้อยไม่เชื่อพันไม่เชื่อ ก็หันมายิ้มแย่ๆ เมื่อพบว่าสตาร์เกตที่เขามโน เป็นแค่หินก้อนหนึ่งที่เปล่งแสงสว่างได้เท่านั้นเอง ผลสุดท้าย อเล็กซีก็เหนื่อยเปล่า ต้องคว้าน้ำเหลวกลับไป ท่านใดอยากสะสมในแบบรูปเล่ม สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ตามลิงก์ที่แนบไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ